สวัสดีค่ะ หนามเตยนะคะ ที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ อีซูซุ ซอแสงมงคลอยุธยา สำนักงานใหญ่สายเอเชียนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะกำลังเกิดโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะเป็นกังวลใจเรื่องการเดินทางมาดูรถ การจองรถรับรถนะคะ วันนี้เตยมีคำแนะนำมาบอกนะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ทักไลน์เข้ามาหาเตยหรือโทรเข้ามาหานะคะ ตรงนี้เลย ขั้นตอนที่สองนะคะ โอนจองเข้ามาได้ง่ายๆนะคะ ที่เลขบัญชีของบริษัทของเรานะคะ ขั้นตอนที่สาม การเซ็นไฟแนนซ์นะคะ เรามีไฟแนนซ์บริการเซ็นเอกสารให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยค่ะ หลังจากเซ็นสัญญาไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สี่ ถึงการรับรถ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะคะ เรามีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ โดยมีรถสไลด์ ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าทุกท่านไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ ว่ารถจะไม่ปลอดภัยของเรามีบริการดูแลให้ถึงมือลูกค้าทุกท่านแน่นอนค่ะ ซื้อรถออกรถกับเตยได้ไวถึงใจแน่นอนค่ะ ค่ะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube เพจ Facebook ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการอยากออกรถกับเตยนะคะ ติดต่อเตยมาได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย